สวัสดีครับ สวัสดี FC และอาจารย์ทุกๆท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผม อยู่ผมสายદ્ำนกเขาใหญ่กับด้านหลังครับผม ของดีของหายากครับผมที่นำเข้าค่ายมาใหม่ ซึ่งนกตัวนี้เป็นนกป่าภูเขาสูง หลิ่วตันเทพนม ซึ่งเป็นนกหาโคตรยากเลยครับผม แม่ซึ่งนกตัวนี้ผมได้มาจากอาจารย์บ่าวเกตนกเขาใหญ่นะครับผมที่แกทำช่อง YouTube อยู่ ถ้าอาจารย์ FC หรือ อาจารย์ท่านใดเนี่ยสนใจ กดติดตามอาจารย์บ่าวเกตไว้เลยครับผม เพราะว่าแกลงนกลงแบ่งนกดีๆ ลงแบ่งพะเนียด ไปติดตามกันได้เลยครับผม เพราะว่า ของดีๆเนี่ยอาจารย์บ่าวเกตนี่เอามาลงแบ่งอยู่เรื่อยๆครับผม ซึ่งนกตัวนี้เป็นนก ป่าภูเขาสูง ที่ เสียงดีแล้วก็ ถือว่าอายุกงนี่ เก๋ามากครับผม เดี๋ยวยังไงมา ดูหน้าตากันใกล้ๆครับผม ว่าเขาจะหล่อแค่ไหนครับผม ติดตามกันครับผม นี่ครับผม ไอ้เจ้าหลิ่วตันเทพนม นกป่าภูเขาสูงป่าร้อยนะครับผม ซึ่งจากการสอบถามอาจารย์บ่าวเกต ประวัติที่มาของนกตัวนี้นะครับ นกตัวนี้ คืออาจารย์จ่อย แกไปต่อได้มาครับผม แกเป็นคนกรีดยางครับซึ่งที่บริเวณที่แกรับจ้างกรีดยางเนี่ยติดกับบริเวณ ภูเขาสูงหลายลูก ที่เรียกว่าผาน้ำย้อยครับผมซึ่งเป็นรอยต่อของจังหวัดยะโสกับร้อยเอ็ด แกไปรับจ้างกรีดยางแกก็เลย เอาไปใส่ทิ้งไว้ครับผมเอานกต่อไปใส่ทิ้งไว้ แล้วไอ้เจ้าตัวนี้ครับหลิ่วตันเทพนมตัวเนี้ยดันไปติดครับผม แกก็เลยเอามาชำไว้แต่นกตัวเนี้ยพอชำไปไม่กี่เดือนครับเขาคึกเริ่ม ขันเริ่มคู แล้วเขาคูยกปีกครับแล้วขันเป็นหลิ่วตัน ยังไม่หลุดกุก ให้ได้ยินนะครับผม พอแกเลี้ยงไปได้ประมาณสัก5 เดือน 5-6 เดือนนะครับ แกเอานกเจ้าหลิ่วตันเทพนมเนี่ยไปแลกกับนกต่อ ของอาจารย์เพ็งครับเป็นนกต่อ2กุก ไปแลกกัน ซึ่งหลังจากนั้นนกตัวนี้ไปอยู่กับอาจารย์เพ็งเนี่ย แกเอาไปเลี้ยงไปชำนะครับนกตัวเนี้ย ก็ขันดี คึกคูยกปีกตลอดครับ ซึ่งแกเลี้ยงไปเลี้ยงไปเนี่ย แกไม่มีนกเล่นครับอาจารย์เพ็งแกก็เลยเอาไอ้เจ้าหลิ่วตันเทพนมตัวเนี้ยไปเข้าพระเนียดลองฝึกดูครับผม ซึ่งนกตัวเนี้ย ตอนนี้อายุกรงประมาณ3 ปีแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นอ่ะ เมื่อประมาณ1 ปีที่แล้วครับผมอาจารย์บ่าวเกตเนี่ยลงคลิปนกตัวนี้ไป มีคนนะครับผมโทรมาสอบถามแล้วก็ถามซื้อนกตัวนี้ ซึ่งเขาให้ราคา 8,000 แต่ตอนนั้นอ่ะอาจารย์เพ็งแกยังไม่ขายครับผม พอผ่านมา1 ปี แกถึงได้กลับมาขาย แล้วมาลงแบ่งครับผมมาลงแบ่งในช่อง อาจารย์บ่าวเกตอีกรอบหนึ่ง เป็นจังหวะที่ผมเปิดไปแล้วก็เจอพอดีถือว่าเป็นดวงแล้วก็ วาสนามากครับผมที่ได้นกตัวนี้มา ซึ่ง นกตัวนี้บริเวณนกตัวนี้บริเวณที่เขาอยู่นะครับ บริเวณภูเขาป่าภูเขาสูงผาน้ำย้อยเนี่ย ที่เจ้าหลิ่วตันเทพนมตัวนี้อยู่เนี่ยอาจารย์บ่าวเกตแกเล่าให้ฟังนะครับว่า บริเวณ ป่าภูเขาสูงบริเวณเนี้ย อาจารย์จ่อยหรือพวกอาจารย์บ่าวเกตเนี่ยเคยได้หลิ่วตัน มา3 ตัวแล้วนะครับของดีๆป่าภูเขาสูงพวกนั้นครับผมเพราะว่าเขาบินออกจากป่าภูเขาลงมาตีนเขาครับผมบริเวณป่ากรีดป่ายางอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยน่าจะมีแต่นกของดีๆครับผม เพราะว่าอย่างหลิ่วตันเทพนมตัวนี้เป็นนกป่าภูเขาสูง บินข้ามมา ลงมาด้านล่างครับ ถือว่าโอ้โห สุดๆครับนกตัวนี้ ซึ่งนกตัวนี้ผมนำเข้ามานะครับผม พอผมได้มาเนี่ย วันแรกเลย ผมเปลี่ยนกรงเปลี่ยนบ้านให้เขาเลย ตั้งแต่คืนนั้นเลยครับผม ตั้งแต่พอผมรับมาผมกลับมาจากงาน2 ทุ่มนะครับผม เปลี่ยนกรงเปลี่ยนบ้านมา พอเช้ามาครับ เช้ามา เขาได้ยินนกในบ้านขัน เขาสู้ไก่เจ้ามหาเทพครับผม ซึ่งเจ้ามหาเทพนี่ขู่ทั้งวันครับผม แล้วนกในบ้านนี่สู้ทุกตัวครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ครับหลิวเทพเนี่ย ซึ่งเวลาเปิดได้ยินเสียงนกใน YouTube หรือโทรศัพท์ผมดังนะครับผม เขาก็จะขัน 2-3 ทุ่มก็ขันนะครับ เวลานั่งกลับมาจากที่ทำงาน ซึ่งนกตัวนี้อายุกรง3 ปีนี่ ถือว่าเก๋ามากครับผม สุดๆครับ นี่ครับ ลายสนับปีกหมึกเข้มๆ ทั้งรอนิ่งนะครับ นิ่งกริบครับผมนกตัวนี้ นี่ครับความนิ่งของเขา นกตัวนี้ถือว่าเป็นนกหายากในความคิดผมนะครับผม ถือว่าเป็นนกที่หาโคตรยากครับผม เพราะว่าหลิ่วตันเนี่ยก็หายาก แต่เทพนมหายากกว่านะครับ แล้วที่สำคัญหลิ่วตันเทพนม นกสายมงคล2อย่างอยู่ในตัวเดียวกัน แล้วที่สำคัญเป็นนกป่าภูเขาสูงด้วย โอ้โหยิ่งหาโคตรยากเลยครับ ถือว่าเป็นดวงเป็นวาสนามากครับผม ที่ได้ไอ้เจ้าตัวนี้มาครอบครองครับผม ดีใจสุดๆเลย ของหายากครับ นี่ครับ หน้าตาหล่อๆเลย ซึ่งนกตัวนี้เป็นนกเสียงกลางนะครับผม หลิ่วตันเสียงกลาง เทพนม ยกปีก คูสุดสวย สวยมากครับผม แล้วจากที่ผมลองจดคูนะครับ ประมาณ 4-5 ครั้ง เขายกทุกครั้งครับ ยกทุกครั้งที่จด ไม่ใช่ว่ายกบ้างไม่ยกบ้างครับผม ยกทุกครั้ง และนี่ครับ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวผมจะเอานกตัวนี้ครับ มาทำพ่อพันธุ์ครับ เป็นสายหลิ่วตันเทพนม ซึ่งผมได้นำนกตัวเมีย เป็นเทพนมป่าร้อยเหมือนกันครับนำเข้ามาเข้าค่าย เดี๋ยวยังไง EP หน้า EP ต่อไปครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ นกตัวเมียเทพนมตัวนี้ ซึ่งเดี๋ยวยังไงต้องมาลุ้นกันในอนาคตว่าจะได้ลูกสายหลิ่วตันเทพนมป่าร้อยหรือเปล่า ต้องเทียบคู่กันก่อนครับผม เดี๋ยวต้องมาติดตามกันในอนาคตครับจะได้ดั่งใจสมหวังหรือเปล่า นี่ครับเดี๋ยวยังไง ผมมีคลิป ตอนเขาขันโยน ขันเรียกให้ชมนะครับผม ขันยาวๆเลย ขันจริงๆขันยาวกว่าที่ผมอันนี้นะครับแต่ผมตัดให้เหลือ1 นาที ขันตั้งแต่ที่ฟังมายังไม่เคยหลุดกุกนะครับผม ของดีของหายาก หาโคตรยากครับผม ติดตาม EP ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวมาดูหน้าตาของไอ้เจ้าตัวเมีย เทพนมป่าร้อยที่ผมนำเข้ามานะครับผม ซึ่งผมจะเอานำมาผสมพันธุ์กับไอ้เจ้าหลิ่วตันเทพนมป่าภูเขาสูงตัวนี้ เดี๋ยวมาลุ้นในอนาคตว่าจะได้ลูกได้หลาน สาย เทพนมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ EP นี้ผม สายดำนกเขาใหญ่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ